สวัสดีครับ มาทำเกมบอลเรากันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Falling Ball ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วให้แบบฝึกหัดไป ให้ไปทำคะแนนขึ้นมานะครับ รวมคะแนนขึ้นมา ทำกันได้ไหมครับ ตรงเนี้ยเวลา contact แล้วให้คะแนนขึ้นมาใช่ไหมครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ยากอะไร ถ้าเกิดว่าใครเคยทำในเกมก่อนหน้านั้นมาก็จะเข้าใจแล้วครับว่า ตรงเนี้ยทำงานยังไง did begin contact นะครับ เราจะแก้ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยก็กลับไปดูคลิปการสอนก่อนหน้านั้นนะครับ ในเรื่องการทำเกม ก่อนก่อนหน้านั้นจะเริ่มจะสอน เราก็ไปทำแบบนี้นะครับ ไปผมลบ print contact ออกนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เช็คดูว่า contact เนี่ยมันอะไรชนอะไรบ้างนะครับ ก็คือตั้งค่าก่อน let contact marks เท่ากับ contact dot body a dot category bit marks ตัวนี้นะครับ or กับ contact dot body b dot category bit marks ที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะได้ย่อสองอันนี้ลงนะครับ ไม่งั้นเราต้องเขียนสองตัวนี้ทุกครั้ง เราเลยรวมมาเป็นตัวตัวชื่อ contact marks ตัวเดียวก็พอ จากนั้นเราก็เช็คตรงนี้เลยนะครับ เช็ค contact marks ตัวนี้ ผม enter มาจะได้เห็นชัด แล้วก็ test ว่า if contact marks เท่ากับ อันแรกก็คือ physics category dot ball นะครับ ถ้าเป็นบอลไปโดนกับก็คือ or ใช้เครื่องหมาย orbit ตัวนี้นะครับ เนี่ยกดชิปแล้วก็เครื่องหมายขีดเนี่ยตัว or or กับ physics category dot large score area นะครับ คือถ้าบอลชนกับช่องคะแนนช่องใหญ่ เราก็ให้ score เท่ากับ score บวก ตัวแปรที่เรากำหนดไว้ข้างบนนะครับ score บวก large area score นะครับ ก็คือคะแนนเป็นเท่าไหร่ก็บวกเพิ่มคะแนนที่ตกลงไปในช่องใหญ่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปอัปเดต score ไปเขียนฟังก์ชันนี้กัน เขียนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน update score ก็คือง่ายๆ เราก็เขียนข้างล่างเลยครับ func update score ก็ให้ score L B L score L B L ตัวนี้นะครับ dot text เท่ากับคะแนน แล้วก็ backslash score นี่แค่นี้ จากนั้นมาทำที่ฟังก์ชัน did begin contact ต่อนะครับ else if contact marks เท่ากับ อันนี้ก็เป็นลูกบอลเหมือนเดิมนะครับ physics category dot ball or กับ physics category dot medium score area นะครับ ถ้าไปชนกับตัวช่องขนาดกลาง เราก็ให้ score เท่ากับ score บวกกับ medium area score นะครับ แล้วก็ update score สุดท้ายก็ else if contact marks เท่ากับ physics category dot ball นะครับ or กับ physics category dot small score area เราก็ให้ score เท่ากับ score บวก small area score แล้วก็ update score หมดแล้วน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ลองรันดู ลองดูนะครับ พยายามให้ตกทุกช่อง ไอช่องกลางนี่จะยากที่สุด ตกไหมเนี่ย อ้าว ไม่ลง เห็นไหมครับ คะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปึ๊ก อ่า เอ๊ะ อันนี้เหมือนไม่เพิ่มเลย ผมดูผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ ขอรันอีกรอบหนึ่ง เราผิดตรงไหนหรือเปล่า ช่องขวาสุดนี่ง่าย สิบ คะแนน นี่ก็เป็น ยี่สิบ คะแนน เอาช่องตรงนี้ ยี่สิบ บวกอีกเท่าไหร่ อ่า ตกแล้ว ยี่สิบ บวกอีก ห้าสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ อ๋อ ถูกนะครับ ช่องนี้ตกไหม เจ็ดสิบ ต้องเป็น เก้าสิบ อ่า ตกโอเคครับ เก้าสิบ ช่องนี้ หนึ่งร้อยสิบ เอ๊ะ ใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เสร็จละเรียบร้อยครับ เอ ต่อไปผมเห็นไอ้ช่องเนี้ย เวลาเรากดปุ๊บมันไหลลูดลงมาเลยนะครับ มันแบบว่า <laughs> ช่องใหญ่ไป แล้วตรงเนี้ยมันดูเหมือนไม่ค่อย แทบจะเป็นเส้นตรงเลย ถึงแม้ว่าอันนี้จะมีนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ อัน อันนี้มี สิบเอ็ด อัน ใช่ครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด นะครับ มากกว่าอันนี้หนึ่งอัน เรามาเกลี่ยตรงนี้หน่อยดีกว่า ให้อันเนี้ยขยับมาทางด้านซ้ายนิดนึง แล้วก็อันนี้ขยับมาทางขวานิดนึงนะครับ แล้วก็เว้นช่องให้เท่ากัน ถือเป็นแบบฝึกหัดดูแล้วกัน วันต่อไปจะมาบอกให้นะครับ ว่าเราต้องทำยังไง ลองทำดู ขยับตรงเนี้ย ช่องที่มีมากกว่าอันนี้นะครับ ถ้าอันนี้มีสิบ อันนี้ก็สิบเอ็ด ถ้าอันนี้มียี่สิบ อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าอันนี้มีห้า อันนี้ก็หก คือด้านนี้จะมากกว่าอันนี้หนึ่งอันเสมอ มันจะมันจะสลับกันนะครับ ตัวนี้มีเท่าไหร่ตัวนี้จะมีบวกหนึ่ง เราขยับให้มาทางทางชิดขอบมากขึ้น ลองทำดูจริงๆไม่ยากแต่เป็นไอเดียนิดหนึ่ง ให้ลองหัดคิดดูนะครับว่าเราจะทำได้ยังไง วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ที เอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ